คุณราศีเมถุนครับในเดือนนี้นะครับดวงชะตาคุณประเภทนะครับดวงเศรษฐีเปิดนะครับถามถึงเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยครับดีโคตรๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องความรักมันก็ยังดูลุ่มๆดอนๆยังไงไม่รู้ครับ ถ้าช่วงนี้นะครับดวงชะตามันติดขัดนะครับติดต่อผมมานะครับผมมีคำตอบดีๆมาแนะนำคุณครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับมีไพ่ใบนี้ครับพระราชาถือเหรียญครับ พระราชาถือเหรียญหมายความว่ายังไงนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ต้องบอกนะครับอย่างที่บอกนะครับดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองก็มีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่8เหรียญครับ8เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับตอนนี้นะครับเงินทองกำลังแบบเข้าแถวนะครับเข้ามาหาคุณเลยนะครับชักแถวเข้ามาหาคุณเลยมีเงินอะไรบ้างนะครับ1เงินทองจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณไปทำเนี่ยนะครับ2นะครับเงินทองประเภทคุณเอาเงินทองไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยผลตอบแทนมันกำลังจะมาแล้วนะครับ3นะครับมีดวงประเภทลาภลอยมีดวงถูกหวยรวยเบอร์เสี่ยงโชคนะครับเดือนนี้นะครับแนะนำนะครับลองซื้อลอตเตอรี่สักคู่นะครับเผื่อถูกรางวัลที่1ครับ ถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับพระราชินีถือดาบครับพระราชินีถือดาบในสำรับเนี่ยความหมายไม่ค่อยดีนะครับหมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วนะครับความรักในครอบครัวมันจืดชืดมากๆนะครับยิ่งกว่าน้ำล้างถ้วยเนี่ยครับทั้งที่นะครับดวงชะตาคุณกับแฟนคุณเนี่ยนะครับดูแล้วสมพงษ์กันนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะจืดชืดนิดนึงนะครับก็เติมนะครับเติมรสชาติกันสักนิดนึงนะครับพาไปกินข้าวนอกบ้านพาไปดูหนังฟังเพลงไปเต้นรำนะครับให้มีความสุขในครอบครัวครับ ถามถึงเรื่องความรักหนุ่มสาวนะครับมีไพ่ใบนี้ครับไพ่ Empress ครับ ไพ่ Empress ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอใครนะครับต้องตาต้องใจแล้วต้องบอกนะครับลักษณะคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ดีมากๆเลยนะครับมีทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติเลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับสายตาที่เขามองคุณอยู่เนี่ยเขามองอย่างไม่ไว้ใจนะครับแล้วก็ไม่เป็นมิตรมากๆนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณรักคุณชอบเขานะครับก็พยายามนะครับทำให้เขาไว้ใจคุณมากๆครับ จำไว้นะครับหมอดูฐิติหมอดูพลิกชีวิตครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ